สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 25 สิงหาคม 2568 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ 22 นะครับผม สำหรับวันที่ 22 แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 3 วิ่งรูด 0 กับ 2 สำหรับเลขที่ออกนะครับผม 0 5 0 5 6 8 สำหรับ 05 นะครับผมเป็นล่างชุด 6 ตัวแล้วก็ 4 ตัวนะครับผม 0505 แล้วก็ 568 เป็นชุด 3 ตัวบน ก็เข้าเฉพาะ 05 นะครับผม ตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 25 ชอบก็ค่อยตามนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม สำหรับเลขเด่นในตารางนะก็จะมี 0 2 8 4 5 1 มีใจอยู่ที่ 0 วิ่งรูด 5 และก็ 8 0 มี 0 1 0 2 0 4 0 6 แล้วก็ 08 สำหรับ 5 นะครับผม 51 52 53 54 และก็56สำหรับ8มี81 82 83 84และก็85สำหรับเบิ้ลนะครับผมมี00 55และก็88สำหรับ3ตัวนะครับผมแอดมินก็จะจับในตารางนะครับผมเป็น241ชุดวินนะครับผม804 784 607 153 284และก็805 สำหรับตัวเน้นนะครับผมมี 02 04 08 สำหรับ 5 มี 53 54 แล้วก็ 56 8 มี 84 82 83 สายเบิ้ล 00 88 สำหรับ 3 ตัว 241 804 607 153 แล้วก็ 805 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม กดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ